สวัสดีค่ะน้องๆ ที่วนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองนะคะ นอกจากที่เราจะได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับถ้ำหินปูนกันไปแล้ว ที่นี่ค่ะยังมีเรื่องราวให้เราสืบค้นความเป็นมา รวมไปถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีตได้อีกด้วยนะคะ เพราะที่นี่ค่ะเราจะได้พบฟอสซิล หรือซากดึกดำบรรพ์หลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ อาจารย์คะแล้วเราสามารถศึกษาอะไรได้จากฟอสซิลเหล่านี้บ้างคะ
ทุกเรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในสมัยนั้นจนกระทั่งเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
ฟอสซิลหรือว่ากระบวนการเกิดฟอสซิลในอดีตกับคนในสมัยนี้
อืม โอ้โฮ
เรียนรู้อดีต เพื่อปัจจุบัน
ค่ะ
และอนาคต
โอ้โฮฟังอาจารย์แบบนี้นะคะเหมือนเรากำลังนั่ง Time Machine ค่ะย้อนเวลาไปยุคสมัยนั้นผ่านฟอสซิลต่างๆเลยแค่ฟังแบบนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะน้องๆแต่ว่าตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยแล้วค่ะอาจารย์ค่ะว่าถ้าเราอยากจะศึกษาเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงคะ
ค่ะ จริงๆแล้วก็คือ ทักษะกระบวนการที่สำคัญที่สุดของทุกคนที่จะดำรงชีวิตได้รอดปลอดภัยก็คือทักษะการสังเกต
ค่ะ อ๋อ
ก็ต้องเริ่มต้นจากการสังเกตใช่แต่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีองค์ความรู้บางอย่างที่เราได้ศึกษามาบ้างแล้ว
นี่อื ม ค่ะ
เหมือนกับเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยเราก็จะศึกษา ความรู้เชิงวิชาการมาบ้างแล้ว
พื้นฐานค่ะ
ใช่ความรู้พื้นฐาน basic แล้วก็ค่อยมาลงพื้นที่เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเด็กน้อยหรือว่าผู้ที่สนใจทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเรียนรู้ก่อนว่า
อืม
กระบวนการการเกิดฟอสซิลเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ
ก็จะมีกระบวนการเกิด4ขั้นตอน
ค่ะ
เพราะว่าในอดีตเราก็ตีความว่าที่คุณครูกับน้องทรายยืนอยู่เนี่ยเป็นท้องทะเลมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเต็มท้องทะเลเลย
โอ้โฮ
เขาก็อยู่กันอย่างสบายๆ
ค่ะ
เมื่อถึงอายุไขหมดอายุไขเนี่ยค่ะเขาก็ ตายลง
อืม
พอตายลงปุ๊บเนี่ย เนื้อนุ่มๆของเขาอ่ะก็จะผ่านการย่อยสลายใช่ขั้นแรกมันก็เป็นเหมือนกับชีวิตทั่วๆไป
ย่อย ค่ะ ค่ะ
ขั้นที่สองคือเมื่อเขาตายลงเนี่ยก็ถูกย่อยสลาย
อืม
อาจจะโดยพวกแบคทีเรียหรือว่ามีสิ่งชีวิตอื่นๆมาใช้ซากเขาในการดำรงชีวิตต่อ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนว่ามันก็คงกินไม่หมดอ่ะเนาะมันก็คงย่อยไม่หมดก็จะมีบางส่วนที่มันไม่นุ่มอ่ะ
แข็งๆหน่อย่
ใช
ค่ะ
ประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตอ่ะที่เป็นโครงสร้างหลักของเขาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าเป็น ถ้าเป็นพืชเนี่ยจะเหลือส่วนที่เป็นไซเลมหรือว่าแก่นอยู่ แต่ถ้าเป็นฟอสซิลของสัตว์เนี่ยก็จะเหลือส่วนที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่
อืม กระดูกได้ไหมคะอย่างงี้อ๋อ
ใช่ค่ะก็แคลเซียมคาร์บอเนตนี่คือปกติแล้วคือเป็นแกนของสัตว์อะค่ะ ถ้าเป็นในมนุษย์ก็เทียบได้กับกระดูก ถ้าเป็นปลาก็เทียบได้กับก้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นั่นคือแคลเซียมคาร์บอเนตทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าส่วนไหนที่มันแข็งอะเนาะก็จะถูกแทรกซึมนะเป็นกระบวนการที่3เนาะ
ค่ะ
แทรกซึมด้วยเกลือแร่ต่างๆที่อยู่ในทะเล เพราะในน้ำทะเลเนี่ยจริงๆแล้วก็มีเกลือตั้งหลายชนิดอยู่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
มีโซเดียมมีฟอสฟอรัสมีซิลิก้ามีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ถึงได้ออกเค็มๆอืม
ใช่แต่ว่ามันจะแทรกซึมเข้าไปแล้วก็ทับถมกันเป็นตะกอนเป็นชั้นชั้นชั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ล่างสุดนั้นแสดงว่าสิ่งที่นั้นน่าจะเกิดก่อน
ค่ะ อืม
อันไหนที่อยู่บนสุดเนี่ย <laughs> น่าจะเกิดทีหลัง
ค่ะ
ทำให้เราสามารถ ทำนายได้ว่าสิ่งที่ไหนเกิดก่อนกันอย่างเงี้ยเนาะโดยการดูจากที่แร่ธาตุต่างๆแทรกซึมไปแล้วก็ทับถมกันออกมาเป็นชั้นๆ
อืม การทับถม เป็นชั้นอืม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกระบวนการสุดท้ายนะคะก็คือกระบวนการที่เขาแข็งตัวขึ้นอ่ะแล้วก็กลายเป็นหินนะหรือกลายเป็นฟอสซิลไปเลยนะคะเนื่องจากแร่ธาตุต่างๆสะสมแล้วก็ทำปฏิกิริยากันแล้วเกาะกันแน่นเลยอยู่ในเซลล์ของเขาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เซลล์ของเขาคงทนแล้วก็ปรากฏเป็นรูปรอยของฟอสซิลให้เราเห็นกันในยุคปัจจุบัน
ในปัจจุบัน ฟังอาจารย์พูดเหมือนจะเป็นหลักการทั่วๆไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งตายลงการที่เขาจะกลายเป็นฟอสซิลหรือว่าซากดึกดำบรรพ์ได้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
มีโอกาสเพียงแค่1ใน1ล้านส่วนเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วอยากทราบเลยค่ะอาจารย์ค่ะว่าฟอสซิลที่เนี่ยค่ะที่เราพบมีกี่กลุ่มคะทั้งหมด
ฟอสซิลที่เราพบที่วนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ค่ะ
เท่าที่สำรวจพบกันตอนนี้จะมีอยู่4กลุ่ม
โอ้
นะคะเป็นฟอสซิลของพืช
ค่ะ
ก็เป็นพวกสาหร่ายเล็กๆในท้องทะเลอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นฟอสซิลของสัตว์อันนี้เยอะหน่อยนะถ้าตีความแล้วครูว่าน่าจะได้สัก7ไฟลัมเลยนะ
อืม โอ้โฮ
ก็คือไม่มีไดโนเสาร์อะค่ะแต่ว่าไดโนเสาร์ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์เหมือนกันเนาะแต่ว่าฟอสซิลของสัตว์เนี่ยเราพบได้ที่ถึง7ไฟลัมครูก็ว่าไม่น้อยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะมี โปรตีสเป็นฟอสซิลของโปรตีสซึ่งเป็นฟิลซิลินเป็นเซลล์เล็กๆเนาะที่เป็นปู่ย่าตายายของพารามิเซียมในปัจจุบันเนี่ยเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นฟอสซิลในกลุ่มของร่องรอย
อ๋อ
อาจจะเป็นรูชอนชัยอะไรแบบนี้ค่ะที่เขาเกิดขึ้นในหินในยุคนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วเราก็สามารถเห็นแล้วก็พบได้ที่นี่เลยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะเราสามารถพบทุกชนิดได้ที่นี่เลยนะ
งั้นอาจารย์พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
ดีค่ะ Let's go
ไปดูกัน
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ระหว่างทางที่กำลังจะเดินไปที่พิพิธภัณฑ์ฟอสซิลกันค่ะ แต่อาจารย์คะทรายมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าเราจะทราบอายุของฟอสซิลได้ยังไงบ้างคะ
ก็เขาก็จะมีตรวจสอบอายุของฟอสซิล2แบบเนาะ
ว้าว
แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเปรียบเทียบ
ค่ะ
นะคะก็ภาษาอังกฤษใช้คำว่า relative age เปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับหิน
อืม
หรือเปรียบเทียบกับลักษณะทางธรณีวิทยา
ค่ะ
เปรียบเทียบกับเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นๆ
ค่ะ
นะคะก็ มันจะใช้ระยะเวลาพอสมควรเพราะว่าจะต้องเปรียบเทียบออกมาให้ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยฟอสซิลที่พบเนี่ย อายุมากหรือน้อยกว่าหิน หรือว่าอายุมากหรือน้อยกว่าฟอสซิลชิ้นใกล้เคียงชิ้นอื่นๆที่เราพบมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะต้องดูลักษณะการสะสมของตะกอนเป็นหลัก
อื
ถ้าภูเขาลูกนั้นมีภาคตัดขวางที่เห็นชั้นของตะกอนได้ชัดเจนเนี่ย
ม
มันก็จะทำให้เราสามารถระบุอายุของตะกอนแต่ละชั้นเนี่ยได้ด้วยว่าเขาน่าจะเกิดในยุคไหน
อ๋อ
หมายว่า มันจะเป็นตัวบ่งชี้นะเป็น
ค่ะ
index ฟอสซิลได้ด้วยยิ่งถ้าเกิดในยุคที่ฟอสซิลชนิดนั้นๆเนี่ยสูญพันธุ์ไปในยุคนั้นเลยเนี่ย
โอ้
มันก็จะเป็น index ฟอสซิลอย่างดีที่ทำให้เราสามารถทราบทั้งอายุหิน
ค่ะ
แล้วก็อายุของฟอสซิล
โอ
นะคะ
้
ก็จะเป็นวิธีแรกที่เราใช้ลักษณะการเปรียบเทียบ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งจะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของนักธรณีวิทยาเพราะว่ามันต้องใช้วิธีการทางธรณีวิทยาในการประเมินอายุนะคะแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แต่วิธีหนึ่งเนี่ยเป็นวิธีที่เราเรียกว่าเป็นวิธีประมาณว่าหาค่าสมบูรณ์
ยังไงคะ
อายุสมบูรณ์ของฟอสซิลเนาะเราเรียกว่า
อ๋อ
absolute age
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือจะอาศัยองค์ประกอบทางเคมีในฟอสซิล
อืม
นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าอายุฟอสซิลนั้นนะไม่เกิน 50,000 ปีเราก็จะใช้วิธีการตรวจสอบโดยสารกัมมันตภาพรังสี
ค่ะ จะเป็นยังไงอะน่าตื่นเต้นค่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปที่พิพิธภัณฑ์ฟอสซิลกันนะคะ
ได้ค่ะ
อาจารย์พาหนูไปหน่อยค่ะเย
ไปเลยไปกัน้นะไปดูกันซิว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างค่ะ